ทุ่มเทในการฝึกซ้อมเรื่องของมวยไทยนี่มาเยอะจริงๆครับ
ไม่ได้มาชกที่เมืองใต้ภาคใต้ครั้งแรกแต่ว่าจะเป็น2ครั้งต่อเนื่องเลยนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
เดือนหน้าก็มาอีกครับที่นครศรีธรรมราช
วันที่
นี่ครับซ้ายผ่านตลอดแต่นี่มวยไทยก็ต้องแสงมณี
นี่ครับ
แสงมณีมวยไทยยิม
มา โดนลำตัวอีกเก็บอาวุธได้โอ้โหเตะซ้าย
ว่าแถบขวาของวิกตอร์นี่แดงไปหมดแล้วนะครับแขนซ้าย
ยาเหลงสุดใจก็มองแล้วนะครับ ก็ยังมีแกยังมีสู้อยู่ยังมีเถียงเอ้าสอง
เถียง ยังมีโต้มีเถียงครับบิ๊ก
เอาแม่พยายามจะงัดศอกศอกก็โดนแทงเข่าซ้ายอีกทีนึงดูอยู่นี่ แสงมณีไม่มีขวาเลยนะมีแต่ซ้าย
แต่เป็นซ้ายที่บังยากมากครับ
อ่าฮะ
คือคู่ต่อสู้ก็ซ้ายว่าอยู่ที่กรรมการด้วยนะครับ
อย่าไม่รู้ว่าโดนชุดนี้ก็ไปอยากจะกลับสเปนหรือเปล่า
โอ้โหนะครับ
10 ล้านแล้วนะแสงมณีเนี่ย
จากลำแข้งลำจากฝีมือการชกมวยไทย
จาก ใช่ครับ